ข้อหาฉ้อโกงประชาชนกับพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ
โทษมันเบาไปหน่อย
โทษมันประมาณไหนฮะทนายถ้าสองข้อหานี้
คืออัตราโทษเนี่ยมันเท่ากันคือห้าปีห้าปีเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้ามันมีฉ้อโกงประชาชนมาด้วยเนี่ยมันค่อนข้างจะตอกย้ำเรื่องของเงื่อนไขการประกันตัวในชั้นศาลไปเลย
อืม อ่า เพราะว่ามันยังไม่ได้มีข้อหาที่เกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่ถูกไหมฮะ
ถูกครับแต่ว่าข้อหาที่โดนถามว่าหนักไหมก็หนักแต่มันต้องหนักได้อีก มันต้องหนักได้อีก
มันต้องหนักกว่านี้อีก
เออมันต้องหนักกว่านี้อีกแล้วยึดมาเนี่ยยังยึดได้แค่ร้อยกว่าล้านไหนบอกว่ามีเป็นหมื่นหมื่นล้านแล้วมันไปไหนหมดผมอยากให้พวกเขาสู้คดีทั้งสิบแปดคนเลย
อ่า อ่า เพราะอะไรทนาย
เวลาแพ้มามันจะได้ลืมไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณรับสารภาพเนี่ยแล้วคุณเยียวยาเขาเนี่ยคุณอาจจะได้ออกมาข้างนอกแต่คุณสู้เหอะคุณไม่ได้ผิดสู้
อ่า แต่ อันนี้อันนี้พูดจริงหรือประชด
สู้
<laughs>
คุณต้องสู้คุณมาขนาดนี้แล้วคุณต้องสู้
อ๋อ
คุณอย่าไปเซ็นรับสารภาพใดๆนะเอาให้ศาลตัดสินมาสู้ให้มันสมกับศักดิ์ศรีความเป็นบอสบอสมันต้องสู้บอสอย่าไปยอม
สู้เพื่อลูกทีม
แต่กองเชียร์เริ่มหายแล้วว่ะ
<laughs>